ภาพดีครับเป็นเสื้อที่แบบเป็นแบรนด์พิเศษเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสนใจครับอยากสนับสนุนครับกับลูกสาวครับกัน สอบถามได้ข้างหลังเวทีครับ
ฮะ ไม่ทันอ่ะ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดถึงเดียวเมืองจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ ได้ค่ะได้เลย ค่ะ อ่ะ ไปทางนู้นแหละ
ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์
อืม
ท่านคง
นี่เนอะค่ะ อืม ทางนี้ก็มีด้วยค่ะ ทั้งสองฝั่ง อืม แค่คนเขามาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ข้างหน้ายังมีอีกนะคะอยู่ข้างหน้ายังมีอีก กำลังค่ะกำลังเข้ามากำลังลังเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า กราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำ จากวันนี้ กลับสู่ฟ้าดวงเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นให้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องบินและขึ้นมา
โอ้ย ยังบ่เมิดค่ะพี่น้อง น่าจะลังมาเรื่อยๆ
และภาพทรงจำ ไม่มีเลือนหายไป
<laughs>
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆทั้งคงยังอยู่ข้างๆเรา
อัญญาอัญญาอยู่ด้วยค่ะแม่ อัญญาหลายค่ะนี่ <laughs> สาดข้างหน้านี่ก็บ่เหลือพื้นที่ บ่เหลือเลยค่ะ หลายค่ะ คนหลายคนหลาย
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆทั้งคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ทั้งคงยังอยู่ข้างๆเรา
<laughs> ปะ อ่า